มาว่าอยากจะให้อะโวคาโดรสชาติดี ไม่สามารถจะหาปุ๋ยเคมีได้เพราะปลูกไม่มากจะใช้อะไรทดแทนได้บ้างอะโวคาโดที่ปลูกตามบ้าน 2-3 ต้นนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อปุ๋ยเคมีเหล่านี้มาใส่แต่ถ้าหากว่าใส่ก็ดีเหมือนกันเพราะปัจจุบันนี้ ปุ๋ยเคมีเหล่านี้ก็มีราคาที่ไม่แพงและสิ่งที่สำคัญก็คือเขาแบ่งขายเป็นกิโลนะครับ ในช่วงสุดท้ายก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณ2เดือนหรือ1เดือนนะครับประมาณนี้ใช้ปุ๋ยเคมี สูตร 0060 หรือ 0052 นะครับในการใส่ก็ได้ขี้เถ้าที่เกิดจากถ่านหุงต้มนะครับถ่านหุงต้มถ่านไฟที่เราเป็นก้อนดำๆเหล่านี้ก็ได้ มันก็จะให้ ธาตุโพแทสเซียมเช่นเดียวกันเราสามารถหาธาตุพวกนี้ได้ จากเปลือกผลไม้สุกนะครับตัวอย่างเช่นกล้วยนะครับมันก็มีเปอร์เซ็นต์ของ ธาตุโพแทสเซียมเยอะเช่นเดียวกัน